น้องว้าวแม่รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
ว้าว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 
อันนี้คือรถไฟฟ้าเอ้ยรถไฟน้องทองไทย
อันนี้ อันนี้รถไฟฟ้าบ่ไอ้
รถไฟน้อง
ว้าว ว้าว ว้าวน้อง มีเคยเห็นจักเธอ
น้องสิเมื่อบ้านเจ
ว้าว
สิเมื่อบ้านบ่
บ่บ่เมื่อแล้วเห็นแล้วเนี่ยบ่บ่อยากเมื่อบ้านแล้ว
บ่เมื่อมามามาให้ยังไงรถไฟเนี่ย
โอ้ยมาเบิ่งแล้วเนาะบ่เคยเห็นเนาะว้า ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง อืม
ครั้งแรกในชีวิตน้องอีกแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะก็เคยเห็นรถไฟ
อ่ะบอกจะฝาก นะ
บ่เคยเห็นจักเธอ
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีน้องลา
โดยสบายด
น้องท้องไทยตอนนี้บาโบอยู่กับน้องท้องไทยก็อื่นให้น้องสาวแนะนำตัวก่อนเป็นไผมาแต่ใส
ี ค่ะ สวัสดีสบายดีค่ะพี่น้อง FC
หายใจเขาลึกๆน้องตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่มาฟังนี่นี่มาเบิ่งฟังนี่
ยังตื่นเต้นอยู่
นี่เลยนี่มีเฮ้ยกำลังมีคนจะเดินทางเนี่ย
อ่า
น้องเห็นบ่น้องเห็นบ่
เพื่อนกำลังจะเดินทางบ่นี่นะ
อันนี้ผู้คนกำลังจะเดินทางเนี่ยหรือว่าคนมาจากบางซื่อไอ้ถามน้องน้องเห็นบ่
ว้าวบ่เคยเห็นจักเคย
บอกเคยยังเถื่อ
เห็นแต่แต่อยู่ในคลิปอ่า
คลิปไผ่
ไอโบแล้วก็ของไอแจ๊บ
คลิปไอโบ ไอแจ๊บ
ของไอต้นน้ำ
อ้าว
แต่น้องบ่เคยมาเห็นตัวจริงแบบนี้จักเธอ
โอ้ น้องตอนนี้ FC เบิงน้องอยู่เด้ FC น้องน้องท้องไทย
ค่ะ
ก่อนอื่นบาวโบกับทักทาย FC น้องท้องไทยน้ำเด้อน้องท้องไทยเคยเห็นแต่ในคลิปเนาะ
โดย แม่นเคยเห็นแต่ในคลิป
แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องเขามาอยู่ในคลิปเดี๋ยวเด้คลิปที่น้องเห็นน่ะ
แม่น เหมือนเขามาอยู่ในคลิปแล้วก็เขามาอยู่ในตัวจริงเลยแบบตื่นเต้นเว้ายังบ่ถูกเลย
ขอบอกไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้บาวโบอยู่กับสาวผู้ไทยเด้ลาวเฮาก็มีผู้ไทยเนาะ
โดย มีผู้ไทยมีหลายเด้
เจ้
จ้าผู้ไทยมีหลาย
อ่า น้องท้องไทย มาเฮ็ดหยังอยู่เมืองไทย
มาเที่ยว
มาเที่ยว
ค่ะมาเที่ยว
ห้วยหลายคนก็สิสงสัยเด้นึกว่ามาเฮ็ดงานแล้วเฮ้ยมาเที่ยวแล้วมาเฮ็ดงานจังซี่น้องมาได้จักมื้อ
ยัง มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์นึงแล้วพักอยู่นำผู้ใดล่ะ
จ้า พักอยู่นำน้าสาว
น้าสาว
แม่นน้าสาวน้าสาวเพิ่นมาทำงานอยู่ไทยแต่โดนแล้ว
อ๋อ
แต่ เห็นแต่แต่ไอโบไอเจี๊ยบมาถ่ายคลิปเห็นส้ถานที่งามแล้วก็โดยเฉพาะสถานที่รถไฟในน้องบ่เคยเห็นเลยนะ
โอ อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยแบบมาเห็นแล้วก็ตื่นเต้นเลยเนี่ยนะ
อ่ะ อันนี้บ่แม่นสนามบินเด้น้องมาใกล้ๆนักสังภาพอันนี้บ่แม่นสนามบินเด้
อันนี้นะบ่
อันนี้คือสถานีรถไฟเด้น้อง
กลางใหญ่ไพศาลอะไร
นี่ ฮะ
กลางใหญ่ไพศาล
กล่องใหญ่ไพศาลนะ
แม่น
ตอนนี้
น้องคิดว่าสถาสสนามบินได้เนี่ยค่ะ
บ่แม่นสนามบินเด้น้อง
ว้า
นี่คือสถานีรถไฟนะ
ว สถานีรถไฟพี่น้อง
อาจจะเป็นรถไฟชานเมืองรถไฟที่ไปต่างจังหวัดก็มีเนี่ย
อ๋อไปไปเล่าเฮาก็มีบ่
ไปเล่าห้องก็มีเนี่ยไปคำสวัสดนะ
เอ้ามีสบ่
แมน
โอ
น้อ้งเบิ้งไพ่น้องหลีใหญ่ขนาดไหน
ยก็ดี
ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่ของยิ่งกว่าใหญ่นะ
โอ้โหแล้วรูปทรงบ่ธรรมดาเลยน้องรูปทรงจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งเด้
อ๋อ แบบ แม่นแม่นแบบ
นะ ข้างนอก
ใหญ่กว่าฮอดอ่าสนามบินนี่พุ่นน่ะ
น้องเคยเห็นสนามบินหรือบ่สนามบินอยู่ไส
บ่เคยเห็นแต่อันอยู่กับคลิป
เอาเข้าเคฟน้อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ข้างนอกว่ากว้างใหญ่ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวน้องจะเข้าไปสัมผัสด้านใน
ด้านในอีกบ่
ด้านในอีก
อุ้ยตื่นเต้นเด้
ตื่นเต้น
เว้ามาแล้วตื่นเต้นเลยพี่น้อง
อันนี้คือตื่นเต้นเหรอบ่
ตื่นเต้นเลยได้นี่นะ
เอา
สั่นเลยได้สั่นบ่ตัวเลย
บอกกับ เอฟซี นะ เอฟ ซี มาบอกเนี่ยเนี่ยตื่นเต้นแห้งตอนนี้
เออ ถ้าผู้ชายตื่นเต้นแฮงเลยพี่น้อง
ท่านผู้ชมท่านใดที่ ติดตามน้องท่องไทยทางคลิปวิดีโอเนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
ค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยว Channel
อาจจะได้เห็นน้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเนาะอยู่ที่บ้าน
แม่นมีแต่ไปหาบุปลา
หมูป่า
ลงต้มเนาะ
นี่เข้ามาในเมือง
บ่เคยเห็นแบบเมืองศรีวิไลขนาดนี้ป๊า
อ่า
ด
น้องท่องไทย ถือได้ว่าอาจจะเป็นจุดสุดยอดเนาะเวลาเขาได้ไปเที่ยวไซนะ
แม่นได้เปิดหูเปิดตาเนาะ
เขาก็จะเอา เอาความเป็นลาวของเขานะโชว์นะว่าเขาได้มาฮอด
แม่ มาฮอด
น้องท่องไทย ตอนนี้น้อง มีหมูอยู่บ้านบ่หมูสนิทน่ะนะ
บ่หมู่บ่
แมน
มีหมู่
หมูมันเคยมาเที่ยวไทยบ่
บ่เคยเด้
บ่เคยตอนนี้มีหยังอยากบอกหมูบ่
หมู่เอ้ย
อืม
อยากเห็นบ่อนงามๆบ่อนศรีวิไลมาพี่เด้อเมืองไทยพี่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
บ่แนวบ่ที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวบ่เคยกินก็ได้กิน
อันนี้เป็นภาษาผู้ไทยเหรอบ่
อันนี้เป็นภาษาแบบลาวสื่อสาร
เอาเป็นผู้ไทยผู้ไทยผู้ไทย
เอาแบบผู้ไทยเนาะ
แมน
หมู่หมู่เอ้ยมาเที่ยวเด้อหมู่เด้อเนี่ยนี่บ้านเพิ่นนี่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็
อ๋อ
มีแต่ตึกใหญ่ๆแบบจะกินหยังก็ได้กินจะกินเผลอก็ได้กิน
โอ้โห
ของแซ่บบ้านเฮาก็ อาจสิบ่แซ่บส่ำอยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้โหสร้างว่าสร้างว่าคือปากเป็นแต่สาวผู้ไทยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ปากเป็นอันนี้เว้าความจริงแล้วก็ เว้าจาก สิ่งที่ทางผู้ไทยได้กินได้สัมผัสได้เห็น
อ่ะ ฮะ มาอยู่ตรงนี้มาให้ทางนักสัมภาษณ์ไทยนะน้องน้องไทยอยู่ตรงนี้น้องไทยอ่ะจับไปเนี่ย อ่ะน้องพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะก่อนที่จะเข้าไปเนาะน้องเนาะไอ้ขออนุญาตบอกน้องก่อนเนี่ยนะสถานที่ด้านในเนี่ยจะมีผู้คนหลายเด้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะบอกกันว่าเป็นสถานที่ชุมชนและมีคนหลาย
ค่ะ
หนึ่งมารยาท
ค่ะ
มารยาทในการ จะตื่นเต้น
ค่ะ
นะหรือว่าจะ บอกอีหยัง
บ่ใส่เสียงดังรบกวน
แมนเสียงเขาต้องรบกวนเพลินหรือว่าเห็นผู้คนที่มีช่องยางนะเขาก็ต้องลบทางให้เพิ่นยางหรือว่าเขาต้องชิดฝั่งขวาในการยางนะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ แม่นแล้วค่ะ
ถ้าเขาไปนั่งโต๊ะที่มีคนนั่งรวมแล้วเขาต้องถามมันก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีคนนั่งไหมคะขออนุญาตนั่งด้วยนะคะได้ไหมคะนะ
ค่ะ
มือต้องไหว้ ต้องงามเนี่ยชิดตรงนี้ นี
จั่งซี้
่ เว้าให้ม่วนสวัสดีเพราะ มารยาทต้องดีเนาะแต่ส่วนอื่นๆฝาก FC คอมเมนต์แล้วก็ให้อ่าบอกสอนน้องๆเนาะว่าสิ่งไหนควรเฮ็ดและสิ่งไหนที่บ่ควรเฮ็ดเนาะเพราะว่าตัวเองเขาก็ด้วยความที่เขาอาจจะเรียนอยู่บ้านเขาอาจจะบ่มีหน่อยเนาะในการมารยาท
ยังบ่ได้อ่านผู้เท่าถึงการปานใดเนาะในการเว้าจาแบบอยู่ในไทยนะพี่น้อง
อืม
ก็พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาอ่าบอกตืมเนาะว่า
บอกเติม
อ่าแนะนำตืมเนาะว่าเว้าจังใด
อยากมาเที่ยวอีหลีบ่เนี่ย
อยากมาเที่ยวอะไร
ที่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ว้า
เห็นบ่
เห็นแล้วบัดนี้
พร้อมบ่
ยังตื่นเต้นอยู่
ยังตื่นเต้นอยู่ยังสั่นอยู่
ยังสั่นอยู่
โอ้น้องเพิ่นก็ยังตื่นเต้นยังสั่นอยู่เนาะเอา
แบบ
เดี๋ยวใจน้องเพิ่น
บ่เคยเห็นจัก
แบบว่าอ่าวอร์มตัวเองให้ให้เศร้าตื่นเต้นเนาะให้น้องวอร์มตัวเองก่อนให้เศร้าตื่นเต้นพร้อมบ่
ค่ะค่ะ
เอาเต้น
เต้น
น้องสิต้องต้องต้องเต้นเด้หนึ่งสเต็ปเด้ต้องเต้นเด้เศร้าตื่นเต้นเด้ต้องเต้นเด้ต้องเต้นเด้เต้นเป็นบ่
เต้นบ่เป็นบ่เคย
อ้ายสิสอนเอาเอาอ้ายสิสอนอ้ายสิสอน
เออ
ตื่นเต้นหรือบ่ตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเต้นอยู่
อ่ะตอนนี้มี FC เบิงอยู่ FC ว่าอยากให้น้องน้องไทยเต้นหนึ่งสเต็ปให้ FC เบิงแน่ก่อนที่จะเข้าไปเบิงขังในสนายว่าพาไปเบิงเด้ถ้าน้องบ่เต้น
เต้นบ่เป็นก็อย่าหัวขันกันเด้อ
อ้าวหนึ่งสองสามแทเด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 มโอ้คือเต้นไม่แต่นะฮักแต่เนาะมองก่อนน้ำเนี่ยเวลาเต้นเนี่ยแทเดมแทเดมแทเดมโอ้คนผู้งามสาวบัวไทย
โอ้ยแล้ว
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วป่ะ
ไปกันเลย
โอ้โหแดดก็คือหอนพี่น้องเอ้ยนะ
ว้า
เดี๋ยวเขาไปเบื้องด้านในครับบาวบวกกันแล้วกันไป let's go สิขอเนี่ยถือกล่องเด้อพี่น้องเด้อไปอันนี้เดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ๋ยนะบ่เห็นกับสิได้เห็นบ่อะไรสัมผัสกับสิได้สัมผัสน้องต้องย่างตามบล็อกเบ้เพิ่นเด้อนี่เวลาย่างต้องชิดฝั่งขวาเด้อน้อง
ชิดฟังนี่บ่
หือ
ชิดฟังนี่
แมน
ว้า
มาแล้วมาแล้วไปไหนน้องใหญ่โตมโหฬารบ่
ป้า
ป้านี่เป็นยังไงป้านี่ป้านี่ตื่นเต้นบ่ฮะ
ว่าไม่อ่อนเลย
มา
คือมันใหญ่แท้
ขนาดเห็นทั้งนอกเลยยังขนาดนี้
กลางใหญ่ไพศาลอลีดีนะพี่น้อง
น้องท้องไทยน้องสาวล่ะอ่านหนังสือเป็นบ่น้องอ่านหนังสือออกบ่
ออกอยู่
อ่านว่าจังไหนน้อง
สถานีกลางบางซื่อหากก็เคยเห็นตัวจริงพี่น้อง
เนาะ
สถานที่จริง ๆ มายืนอยู่ในบ่อนจริง ๆ เลยเนี่ย
เป็นจังสี่เองแม่นบ่
เออเป็นแท็กซี่บ่อาย
ไปเข้าไปทางในน้องไปที่นี่
ไปทางไหนอีกบ่
ไปทางในอีกแอร์เย็นเย็นเด้น้อง
ขนาดอยู่ทางนอกยังซ้ำนี่ได้นี่นะอืม
ข้างในจะซ้ำใดเนาะ
แถวพื้นนี่มันคือบ่เห็นฮอด เศษฝุ่นเศษใบไม้บ่อ้าย
พอดีอะ อ๋อเอออันนี้สำคัญเลยเนี่ย
ว้า
ไอ้ว่าอยากถามโยน้อง เห็นเศษขยะบ่ของไทย
ฮอดทางเข้าแล้วบ่
พอแล้ว
ว้า
แต่ว่าเสียงน้องตรงใส่เสียงระมัดระวังเด้อ
ค่ะโอเคค่ะ
เสียงในการเว้าหรือว่าการที่เขาจะตื่นเต้นน้อง
จ้า
ไป
ไป ขับไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ว้า คือมาเย็นแท้อ้าย
เย็นปะ
เย็น
โอ้โห
เย็นแบบ เย็นเย็นเลยพี่น้อง แบบว่า
เย็นนี่เย็นแอร์วะหรือเย็นเอียง
เย็นแอร์
อืม เอาป้าน้องเดี๋ยวยังไปฮะ คือสถานที่แห่งนี้นะน้องนะ
ข้างในคือมางามแท้
นอกจากจุดนี้แล้วนะน้องยังมีรถไฟฟ้าใต้ดินอีกเด้
ยังมีรถไฟฟ้าใต้ดิน
แมน
โอ้
คือจุดนี้จะเป็น
ตื่นเต้นเด้
จะเป็นจุดพักคอยนะมาเดี๋ยวอาจจะพามาเบิ่งเนี่ย
อ๋อ
น้องเคยสงสัยบ่
อ่าพื้นนี่
ฮะ
เหลื่อมปิ้งเลย
เหลื่อมเลยบ่
แม่นเหลื่อมปิ้งเลย
มีขยะบ่
บ่มีขยะเลย
นั้นอาจจะพาไปเบิ่งถังขยะ
โอ้
นี่คือสิ่งหนึ่งที่น้องทองไทยต้องเรียนรู้นะถังขยะจุดนั้นและนี่
ค่ะ
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่อีหยังเนี่ย
อันนี้แม่นหยังนี่นะ
น้อง
ตู้เก็บอุปกรณ์ดับเพลิงเหรอคะ
นี่น้องเขาไปเบิ่งใกล้ๆน้องไปศึกษาเบิ่ง
โอ
นะ
้
กรณีกรณีเกิดอัคคีภัยนะเราสามารถจะ
ตู้เก็บ
ใช้ในการ ดับได้เด้ นี่
อันนี้นะบ่ เขาเฮ็ดจั่งใดนะ
อันนี้ก็จะมีจุดล็อกในเวลาเกิดมันมีมือมีอัคคีภัยอย่างไฟไหม้หรือว่าเหตุการณ์ที่มีเชื้อเพลิงจะดึงตรงนี้มามันจะเป็นท่อดับเพลิงนะ
อ๋อค่ะ ท่อดับเพลิง
แล้วก็จะมีถังที่แบบฉีดไว้ฉีด
ฉีดน้ำใส่
นี่ ตอนนี้มีข่าวว่าเนาะไฟไหม้ดูบ่
แม่น
เอาแล้วไฟไฟไหม้มาเนี่ยรถดับเพลิงมาได้ใส่บ่เนี่ย
อ่ะ รถดับเพลิง อยู่แก่งกอกเพิ่มมาฮอดกับ ไหม้เบิด
โอ้
<laughs> มื้อวานนี้เด้ไฟไหม้อ่ะอยู่กับบ้านน้องเด้ไฟไหม้อยู่บ้านตะแล้วเก่าติดกับบ้านน้องเลย
อืม อ๋อ อ๋อ
ไหม้จนเบิดเลย
จนบ่ได้รถจังมา
เออแม่นจนเป็นขี้เถ้าเลย
อ๋อ เอา
บ้านเพิ่นคือมาดีแท้เนาะ
ฟังนี่ ฟังนี่ฟังนี่ มาฟังนี่
ป๊า ดโต
จะพาน้องมาเบิงนี่คือระเบียบของคนไทยอีกอย่างหนึ่งเด้นี่คือจิตสำนึกของคนไทยเด้จะสังเกตได้ว่ามีคนได้ว่าความสกปรกบ่มี
อืม
ขยะบ่มี
ค่ะ แม่น ตั้งแต่แรกที่น้องอ่า
นี่
นั่งรถมาเมืองไทยนี่บ่เห็นแบบ ขยะถุงยางอิหยังเลยเด้แถวทาง
อืมบ่มี
น้องสังเกตมีแต่แบบมีถังขยะมีอิหยังไว้ตามจุดตามจุดเลย
เป็นระเบียบเนาะ
แม่นแม่นเป็นระเบียบแฮงต่างกับบ้านเฮาหลายเด้อันนี้เว้าประสบการณ์ที่น้องเห็นมาได้บ่ได้แบบบูลลี่ประเทศเจ้าของเด้
โอ
แบบเฮา
้
เฮาเว้าในสิ่งที่เฮาเห็นเด้
แล้วน้องอยากให้เป็นแบบนี้บ่อยากให้เป็นแบบนี้บ่
อยากให้ แม่นแม่นอยากให้ประเทศเราเป็นแบบนี้เนาะ
อยากให้เป็นแบบนี้น้องต้องเริ่มที่ตัวน้องก่อนเด้
ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนที่จะไปเริ่มจากหมู่รอบข้าง
ค่ะแม่นก็ต้องเริ่มจากตัวเจ้าของ
นะ นี่ เวลาเห็นแล้วนี่เป็นยังไง งามตาบ่
งามเนาะงามตา
งามตาเอาสิให้หมู่เบิ่งแหน่หมู่เอ้ยแบบนี้เด้อเมืองไทยเพิ่นเฮ็ด
หมู่เอ้ยเบิ่งแหน่แบบนี้เด้อเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดนั่น
อ่า
แบบ ขยะ เศษ อาหารก็อยู่แต่เศษอาหารเด้ล่ะ
เนาะดีบ่
พลาสติกก็อยู่แต่พลาสติกแก้วก็อยู่แต่แก้วโอ้แบบเพิ่นแยกกันเนาะ แปลว่าดีหลายเลยพี่เนาะขยะก็เพิ่นแยกเลย บ่ได้แบบทิ่มรวมรวมพึกเลยเด้ถ้าบ้านเฮาเนี่ยคือพึกเข้ากันเลยเด้
โอ้
อันนี้เพิ่นแบบ แยกแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ต้องแบบนี้เนาะ
โดย
ต้องแบบนี้
ก็อยากเอาไปปรับใช้ที่บ้านเฮาเนาะเห็นแบบนี้แล้วก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะ
เรื่องดีที่อยากจะเผยแพร่เนาะพี่น้องเมื่อ
แม่นแม่น
เมื่อคนลาวเขามาเห็นที่เมืองไทยแล้วต้องต้องต้องปฏิบัติ
ต้องอยากอยากเอาไปเผยแพร่แล้วก็อยากเอาไปพัฒนาบ้านเจ้าของนะแล้วก็พัฒนาตัวเจ้าของน
โอ้ ดี ไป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 เดี๋ยวมีอีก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 ไป
ำมีอีกเด้อเว้าดัง
น้องท้องไทย นอกจากถังขยะแล้วน้องจะได้เห็นอีกสิ่งหนึ่งเด้
ได้เห็นอีก
แมน
โอ้ย
จุด
ตื่นเต้นเด้
ชาร์จแบต